ชมอันนี้มา อันนี้เร็ว นั่นเป็นอาหารเม็ด มานี่มา ไปไปเที่ยวกันไปดูไปดูผึ้งกันไป มาเร็วนี่นี่นี่ผึ้งอยู่นี่มา ไปดูผึ้งเร็ว มาเร็วมาเร็ว มาเดินมา เดินมาดูผึ้งเนี่ยเออมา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  เดินมา เดี๋ยวพาไปดูผึ้ง เออมานี่มา ถ้าเดินมาเล่นแถวนี้ระวังระวังหน่อยนะ รู้ไหม ฮะ เออ พูดให้รู้เรื่อง นั่นแหละ จิ้มจุ่มแสนรู้นะครับเพื่อนๆพาจิ้มจุ่มมาดูผึ้งครับผม เนี่ย ฮะ แหม จิ้มจุ่มแสนรู้ครับผม น่ารักมากครับ ไปเที่ยวมาหายไปสองวันครับ เขา เล่นตาเอาครับ สู้เขาไม่ได้มั้ง เขาล่อตามาเจ็บตาครับพักฟื้นอยู่ตอนนี้ นี่ครับเดี๋ยวพาเพื่อนๆมาดูผึ้งครับผม นี่ครับ เลิกยามงามดีครับเพื่อนๆ นี่ครับ ผึ้งมาเกาะครับผม นี่ครับ ผึ้งมาเกาะตรงเครือเถาเนี่ยแก้วมังกรครับผม เพิ่งจะมาเกาะวันนี้ครับ เมื่อตอนบ่ายยังอยู่นะครับยังไม่มียังไม่มีครับผม เมื่อตอนบ่ายยังไม่มี ขึ้นมาตอนห้าโมงก็เจอเลยครับ ตอนเที่ยงตอนบ่ายโมงนี้ไม่มีครับผม นี่ครับ ก็จะเขาก็มาอาศัยนะครับเพื่อนๆ ก็จะไม่ทำอะไรเขานะครับก็ปล่อยไว้ นี่เลยครับ ให้เขาอยู่อาศัยก็ เขาทำรังเขาทำมีน้ำมีอะไรมีลูกก็ปล่อยเขาไปครับ เพราะว่า เขาก็มาอาศัยเราอยู่ ก็จะไม่ทำอะไรเขาครับ ก็กลัวอย่างเดียวกลัวแต่เด็กๆมาใกล้ครับผม ก็จะบอกเด็กๆว่าอย่ามาแถวๆนี้ มาได้นะครับเพื่อนๆมาแถวๆนี้ได้แต่ถ้าไม่มีใครมากวนเขาก็ไม่ทำอะไรคนนะครับ ก็จะเป็นผึ้งเล็กนะครับเพื่อนๆ จะเป็นผึ้งเล็กครับ ครับ แต่ก็ไม่เล็กเท่าไหร่นะครับก็ รังใหญ่อยู่นะ แต่ก็ไม่ใช่ผึ้งหลวงนะครับเพื่อนๆ เป็นผึ้งเล็กแต่รังเขาใหญ่ แม่เขาเยอะนะคะน่าน่า น่าจะรังใหญ่อ่ะ ก็เวลาเขาทำรังเต็มที่แล้ว มีหัวน้ำแล้วจะถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งครับเพื่อนๆ เขาก็มาพึ่งอาศัยเราอยู่ร่มเย็นเป็นสุขครับผม ถ้าพึ่งอยู่ที่ไหนก็อยู่ร่มเย็นเป็นสุขครับ จิ้มจุ่มจิ้มจุ่มมองแล้วครับเพื่อนๆจิ้มจุ่มมองแล้วครับจิ้มจุ่มอย่าเข้าไปใกล้อย่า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  อย่านะอย่านะ อย่านะ ห้ามไปตะปบนะ ไปตะปบเมื่อไหร่คนเดือดร้อนเลยนะ รู้ไหม บอกให้มาดูเฉยๆนะ ถ้าไปตะปบเมื่อไหร่เราคนเดือดร้อนทันทีเลยอย่าอย่า อย่าคิดอย่าคิดเลย อย่าคิดเช่นนั้นเลยนะ อย่าทำให้คนเดือดร้อนนะ ปล่อยให้เขาอยู่ธรรมชาตินะอย่าให้ อย่าทำนะ อย่าไปตะปบนะตายังไม่หายดีนะจะบอกให้ รู้ว่าใจกล้า ให้นำมานั่งมองเฉยๆนะ ตอนแรกๆก็จิบจุ่มไม่เห็นนะครับเพื่อนๆนอนเล่นไปเล่นมากิ้งไปกิ้งมา หันมาเจอพอดีครับ กลัวอย่างเดียวกลัวเขาไปตะปบครับผม ถ้าเขาตะปบเมื่อไหร่ก็เดือดร้อนทันทีเลยแล้วครับ ก็ปล่อยให้เขาอยู่แบบธรรมชาติธรรมชาตินะครับ เขาก็มาพึ่งพาอาศัย ถ้า ประเภทผึ้งมาอยู่เกาะนี้ก็จะอยู่ร่มเย็นเป็นสุขครับ ที่ไหนก็ตามครับถ้าเพื่อนๆเห็นก็อย่าไปทำเขานะครับเพื่อนๆ นี่ครับ ก็ปล่อยให้เขาอยู่แบบธรรมชาติธรรมชาติเลยนะครับเพื่อนๆ ครับ เป็นผึ้งเล็กครับผม แต่ผึ้งหลวงนี่ไม่ได้เลยนะครับอยู่ขนาดนี้อยู่ใกล้ไม่ได้เลยนะครับเพื่อนๆ ผึ้งหลวงไม่ได้เลยนะครับ ห้ามเด็ดขาดเลยครับห้ามใกล้เด็ดขาดเลยผึ้งหลวง ถ้าใครไปแย่อะไรนี่โอ้โหเดินผ่านไม่ได้เลยแหละ ยิ้มจุ่มนั่งมองครับเพื่อนๆ มองเฉยๆนะจิ้มจุ่มนะ ห้ามแอบมาทำอะไรนะ ไม่รับประกันนะ นั่งมองนั่งมองเฉยๆ ตายังไม่หายดีเลยนะ เจอเขาล่อมา หายไป สองวันกับหนึ่งคืนครับ เจอเขาล่อมา เจ็บตาข้างขวาไป ตอนนี้ยังรักษาแผลอยู่ครับ ยังหาย ไปซ่าที่ไหนไม่ได้ครับ แต่ก่อนหนูอยู่โรงงานนี้เยอะ พอได้จิ้มจุ่มมาเนี่ยโอ้โหหายเกลี้ยงเลยอ่ะ เขาไล่หนีหมดครับ ไม่มีหนูสักตัวเลยตอนนี้ ห้ามนะห้ามไป ห้ามไปเรียก สามสีกับ จิ้มจุ่มมานะโอ้ยซาบูไม่ใช่จิ้มจุ่ม อ่าไปไปนู่นเลย ซาบูนี่ยิ่งตัวร้ายเลยเจ้าซาบูเนี่ย เขาก็ทำรังครับเพื่อนๆ ทางลงใกล้ๆนะครับ มองเห็นไหมครับเพื่อนๆนี่ครับ นี่เลยรังใหญ่ด้วยนะครับ มีต้นไม้เฉาไม่ได้รดน้ำต้นไม้เฉานะครับเป็นต้นหญ้านะครับเพื่อนๆโอ้โหมีใหญ่มากๆเลยนะ หายากนะครับเพื่อนๆไอ้ที่เพิ่งจะขึ้นมาทำอยู่บนบ้านนะครับ นี่ครับ เห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เพราะว่าต้นไม้เขาจะบังนิดนึงครับ นี่ครับมีแสงแดดลำไรลำไรด้วยครับ ก็จะปล่อยให้เขาอยู่กับธรรมชาติธรรมชาติแบบนี้นะครับก็จะไม่ทำอะไรเขานะครับเพื่อนๆ พอเขาออกลูกมาก็ปล่อยให้เขาไปนะครับเพื่อนๆ ก็เห็นเขาว่าเป็นน้ำผึ้ง แท้น้ำผึ้งเดือนห้าอันนี้ก็ จะเป็นน้ำผึ้งเรียกอีกทีก็เป็นตัวนิ่มนะครับเพื่อนๆ มิ่ม ถ้าน้ำผึ้งแท้จะเป็นน้ำผึ้ง หลวงนะครับ อันนี้เป็นตัวมิ่มนะครับ จะออกเปรี้ยวๆนิดๆน้ำเขานะครับ เป็นหัวน้ำ ก็ส่วนมากเขาก็จะเรียกน้ำผึ้งน้ำผึ้ง ที่เขาเลี้ยงกันก็ผึ้ง อันนี้แหละครับผึ้งเล็กนี่แหละที่เอาไปขาย ขายตามตลาด นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นผึ้งหลวงนี่หายากครับ ผึ้งหลวงนี่รังใหญ่มากแล้วก็เป็นเมตรเลยนะครับ อันนี้เป็นตัวมิ่มครับผม แต่ก็เรียกผึ้ง ทางภาคอีสานก็เรียกตัวนิ่มนะครับ มิ่ม มันได้เรียกผึ้งนะครับ ถ้าภาคกลางก็ น่าจะเรียกผึ้งนะเห็นเขาเรียกกันบ่อยๆกัน ก็จะเป็นผึ้งนะครับ ผึ้งเล็ก แต่ถ้าผึ้งหลวงนี่ก็โอ้โห นี่ครับรังใหญ่หนา อันนี้เป็นแม่นะครับยังไม่ได้เป็นรังนะครับเพื่อนๆนี่เป็นแม่นะถ้าทำรังออกมานี่โอ้โห น่าจะฟุตหนึ่งน่าจะได้นะน่าจะไปถึงนู่นเลยนะ ขนาดนี้แม่นะเนี่ย มีแต่แม่เฉยๆนะยังไม่ได้ทำอะไรยังไม่ได้ทำรัง คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆ ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ช่อง ChamaAir ชาแนล ด้วยนะครับ ดูข้างบนอีกทีนึงอีกรอบนึงครับผม ก็ ขอบคุณที่รับชมนะครับเพื่อนๆ ไปแล้วครับบ๊ายบาย ชอบก็กดไลค์ถูกใจก็กดแชร์นะครับเพื่อนๆ นี่ครับ อือไปแล้วครับเพื่อนๆบ๊ายบายบ๊ายบายครับ